เดี๋ยวเรามาวัดกันเลยว่าจุดเดือดของน้ำยาหล่อเย็นกับน้ำเปล่าอ่ะมันเดือดเท่ากันป่ะอุณหภูมิห้าสิบนะแต่ยังไม่มีอาการเม็ดฟองเลยนะ
เออ เออ
ตอนตอนที่เป็นน้ำเนี่ยห้าสิบเริ่มจะมีเม็ดฟองนะ
เออมหัศจรรย์ว่ะเฮ้ยน้ำยาใช้ดีว่ะเฮ้ย
อ้าวคุณชู คุณชูคะคุณไม่ทำงานเหรอคะคุณชู
ต้องทำสิครับ
อ๋อทำวันนี้คุณจะทำอะไรให้น้องๆดูคะ
ใช่ กำลังจะถ่ายน้ำหม้อน้ำ
อ๋อถ่ายน้ำหม้อน้ำหม้อน้ำนี่เขาต้องถ่ายยังไงอะคะ
ก็นี่ไง
ต้องต้องออกจากรูทวารด้วยป่ะ
พูดอะไรอ่ะ หยาบคายมากเลยอ่ะไม่เป็นไร
น้ำอะไรคะเนี่ย
อะไร
อะไรอ๋อขยะแขยง
น้ำ
น้ำอะไรคะเนี่ย
น้ำยาหล่อเย็นแต่ทำไมไม่รู้มันเป็นอย่างเงี้ยดูดิฝาสนิมกินเลย
เออ
ใช่ฮะ
นี่ไง
สีอะไรอ่ะ
สีเขียวแต่ฝาสนิมดูดิ
ไม่เห็นมันเขียวเลย
สนิมแดกฝาเลยอ่ะ
ไม่เห็นเขียวเลย
ก็ไม่รู้นี่มันน่าจะเสื่อมสภาพแล้วเนี่ย
เบี้ยนผมยังเขียวกว่าเลย
เออ
รถผมขวาของดีของพี่
เออ
อ๋อลูก
วันนี้อยากรู้ไหมว่าทำไมน้ำยาหล่อเย็นถึงต้องเป็นสีเขียวอ่า
อยากรู้แล้ว
ทำไมรถยนต์ถึงต้องใช้น้ำยาหล่อเย็นทำไมไม่ใช้น้ำเปล่าเติม
แล้วเอาเป็นสีเขียวก่อนดิเป็นสีเขียวก่อน
เพราะอะไรครับ อ๋อสีเขียวอ่ะก็ไม่ให้มันเป็นสีขาวไง
อ่ะสีแดงอ่ะ
สีแดงก็ให้มันไม่ให้มันเป็นสีขาวเหมือนกัน
สีเงิน
ก็ไม่ให้เป็นสีขาวเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ หมับแม่ง
อ้าวจริง
ไม่มีความรู้เลย
มันมีทั้งหมดสามสีสีเขียวเนี่ยมันคือเบ่งบ่งบอกแยกชนิดของสารสีชมพูก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งสีน้ำเงินก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งสีน้ำเงินส่วนมากจะอยู่ในรถยุโรปรถเบนซ์รถ บี เอ็ม มุกรถสักหนึ่งกระเบื้อง
ไม่มีแล้ว
เอาละ
เอา
ไม่ให้
ลืมเหรอไอ้เหี้ยรถ บี เอ็ม รถเบนซ์อาจจะเป็นสีน้ำเงินแต่ถ้าเป็นพวกตระกูลอ่ะบอกรุ่นไปเลยถ้าเป็นโตต้าจะเป็นสีชมพูแต่ถ้าเป็นพวกอีซูพวกอะไรเงี้ยจะเป็นสีเขียว
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาทำมา
แล้วมอไซค์อ่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็สีเขียวเดี๋ยวมาทำการทดลองให้ดูกันเลยว่าว่าทำไมมันถึงต้องเป็นน้ำยาหล่อเย็นเดี๋ยวพี่ไปเตรียมอุปกรณ์ในการทำก่อนเดี๋ยวพี่จะไปทำการทดลองให้ดูว่าทำไมถึงต้องเป็นน้ำยาหล่อเย็นทำไมถึงไม่เป็นน้ำเย็น
มอไซค์สีเขียว เน่า เน่า
อุปกรณ์ของพี่เครื่องวัดอุณหภูมิเดี๋ยวพี่จะทำการทดลองให้ดูเลยโดยการทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรเอานู่นเขาไปวัดแล้วนะ
มึงทำอะไรเนี่ย
อ้าววัดอุณหภูมิไง
ไม่ใช่ กูเอามาวัดเนี่ยเดี๋ยวเรามาวัดกันเลยว่าจุดเดือดของน้ำยาหล่อเย็นกับน้ำเปล่าอ่ะมันเดือดเท่ากันป่ะมันเดือดที่อุณหภูมิเท่ากันไหมมาดูว่ามันจะเดือดตอนไหนทำไมถึงต้องเป็นน้ำยาหล่อเย็นเห็นไหมทุกคนพี่ก็อยากรู้เหมือนกัน
น้ำยาหล่อเย็นนี่เป็นไข่ไหม
ไม่เป็นครับ
เคยลองยังงวดที่แล้วลองยัง
เคยลอง งวดที่แล้วใช้น้ำมันใช้น้ำมัน
ที่ไปแช่ตู้อ่ะ อ๋อน้ำมัน
ใช่ใช่
อยากรู้อ่ะ
อยากรู้ก็เดี๋ยวต้องทำ เดี๋ยวนี่
เสียบไว้เลยเหรอ
เสียบไปเลยแล้วก็เอาน้ำใส่เลย
เสียบไว้แล้วก็พังอ่ะดิ
ไม่พังแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่าตอนที่มันเดือดอ่ะมันเดือดตอน
เนี่ยมันใกล้ตูดมากมันก็ร้อนดิ
อืมนี่มันก็ขึ้นมาหน่อยสิเอ้าแล้วก็
คือมาหน่อยมันก็ร้อนก่อนดิต้องร้อนท่าน้ำ
อยากจะรู้จริงๆเลยเดี๋ยวไปเอาน้ำมาเติมก่อน
อ่ะจัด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 หนูหนูอ่ะอ่ะ
<laughs> น้ำมันเยอะไป
ก็ไม่ใส่น้ำเยอะๆ
ไม่เอาใส่นิดเดียวพอเปลือง
อ่ะก็เอามาเป๊กเดียวพอ
อ่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำกินมาเติม
แล้วแล้วน้ำคลองน้ำแม่น้ำนี่จุดเดือดเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
หรอ
เราจะรู้ได้ไงแล้วนะอันไหนมันมีตะกอนเยอะกว่า
เออรู้ได้ไงอ่ะ
อันไหนมีตะกอนไม่มีตะกอน
ไอ้น้ำน้ำดื่มหมอสุนินอย่างเงี้ยต้มเดือดไหม
นะ ว่าไงคุณลำบากลำบนถึงขั้นต้องกอดน้ำเลย
น้ำ เฮ้ย กูจะบอกอะไรให้ป่ะทางบ้านอะนะ
เออ
เหลือทางนี้ทางเดียว
เหลือถังเดียว
แล้วเอามาต้มเล่นเดี๋ยวโดนด่าแน่
ก็น้ำไม่มีแล้วอ่ะ
โดนด่าแน่
ปกติอ่ะรถอ่ะเขาไม่ให้ใช้น้ำประปาหรือใช้น้ำก๊อกเติมเขาให้ใช้น้ำที่เรากินอ่ะเติมไม่งั้นมันจะเป็นตะกันรู้ป่ะ
ปกติผมใช้น้ำกันนะผมมีตังผมมีตัง
ก็
ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงินนะเธอจะชอบไหมนะเมาอย่างเดียวนะเธอจะชอบไหมนะ
คุณรวยอะครับน้ำกันขวดละสิบยี่สิบคุณก็เติมอะครับ คุณนึกถึงคนที่เขาไม่มีเงินบ้างเนี่ยครับ
ผมผมใช้น้ำแร่เลยผมเอาน้ำแร่หมอสุนินเทเลย
แล้วตัวเองแดกอะไรน้ำก๊อก
<laughs> เดี๋ยวน้ำกรอก
มาเติมไปก่อนเลย
เติมเยอะไหม
แค่ไหนครับ
แล้วแต่
แค่ไหนครับ
เอาแค่นี้เหรอ
แค่นี้ก็พอแล้วเราต้มแค่พอให้มันเดือด
ใช่เหรอครับ
พอแล้วเหรอ
ได้ครับ
เราจะมาดูว่าจุดเดือดมันอยู่ที่เท่าไหร่
ใช่เหรอครับ
อืมอุณหภูมิน้ำมันตอนนี้มันเท่าไหร่
ยี่สิบห้าครับ
เด็ดไฟเลยครับทุกคน
อ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแล้ว
ตั้งมาเรื่อยๆเดี๋ยวมาดูนี่ดูตอนที่น้ำมันเดือดเลยเราจะได้รู้ว่าอุณหภูมิมันกี่องศาแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูตอนน้ำยาหล่อเย็นเริ่มมีฟองขึ้นแล้วตอนนี้มันอยู่ที่ห้าสิบองศา
เดี๋ยวแล้ว ห้าสิบห้าสิบ
เห็นไหมดูก้นถังนี่เริ่มมีฟองแล้วเดี๋ยวให้มันเดือดแบบ
เดือดเท่าไหร่หนึ่งร้อย
มาลุดพุดๆเลย
น้ำพวกนี้ก็หนึ่งร้อย
น้ำไม่น่าถึงน้ำได้อยู่ประมาณแปดสิบเดี๋ยวตั้งเกจไปที่ประมาณแปดสิบ
ไม่น่าใช่น้ำไหนเดือดแปดสิบหรอผมอาบน้ำอุ่นที่บ้านเนี่ยผมอาบอุณหภูมิแปดสิบ
ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มจะเดือดแล้วแหละมันขึ้นเริ่มเป็นเม็ดแล้ว
ยัง
อ่าแต่มันยังไม่มันยังไม่พุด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 มาดูนี่จริงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมันเดือดเท่ากันกูจะใส่ทำไมให้มันเขียวกูใส่น้ำเปล่าซะก็หมดเรื่อง
ไม่ได้
แต่น้ำยาหล่อเย็นมันมีสารที่ทำไม่ให้เกิดสนิมในเครื่องยนต์นะครับ
ใส่น้ำยาหล่อเย็นมันจะรู้ว่ามันรั่วตรงไหน
อ๋อสีนี่คือบ่งบอกว่าให้รู้รั่ว
มันจะโผล่ตรงนี้ได้รู้
อ๋อ ง่ายนะ
เออวันหลังก็ใส่สีผสมอาหารได้ไหมเอาใส่สีผสมอาหาร
เออว่ะ ลองใส่สีผสมอาหารไหม
เออเอาไหม
รถมึงอ่ะ
<laughs>
ตอนนี้น้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง
อืม
น้ำเดือดที่แปดสิบองศา
โอเค
ไม่ใช่หนึ่งร้อยเหรอแต่มันก็ขึ้นไปถึงร้อยอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ก็มันก็ร้อนเรื่อยๆไงมันก็เดือดร้อนเรื่อยๆไงแต่แปดสิบนี่มันเดือดแล้วไง
เหรอ
เออแปดสิบนี่มันเดือดเป็นเม็ดแล้วไงเราเอาจุดเดือดแรกไง
เหรอ
เออโอเคครับ ตอนนี้น้ำเดือดไปที่แปดสิบแล้วแล้วเราไม่ปิดเราก็เลยปล่อยรันมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆร้อย
หนึ่งร้อย
ร้อยแล้ว
เดือดถึงหนึ่งร้อย
เดือดสุด
แล้วมันจะขึ้นมาอีกไหม
มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเพราะ
ขึ้นถึงสามร้อยไหม
ไม่ถึงหรอกมั้ง ไฟเราเปิดแค่นี้
อุณหภูมิไฟอยู่ที่เท่าไหร่
โอ้โหถ้าเอาไอ้นี่ที่มึงไข่แตกว่ะเพราะมันพันอยู่แล้วไฟตอนนี้เดือดเต็มที่แล้วอยู่ที่เก้าสิบห้านะเนี่ยเก้าสิบห้า เก้าสิบห้านี่เดือดแบบ
เต็มที่แล้ว
เต็มระบบ
เต็มที่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่ะเปลี่ยนมั่ง
โอเค น้ำเปล่าเดือดที่แปดสิบองศาเริ่มเดือดแบบเดือดเป็นฟองจะเดือดเต็มร้อยระบบเลยก็เก้าสิบห้าองศา
อุ้ยลงเร็วที่ผ่านเลย
อ่ะต่อไปก็
น้ำลาหล่อเล็ง
เป็นน้ำยาหล่อเย็น
อ่าอยากเห็นเหมือนกลาง
ดูดิว่าทำไมถึงต้องเป็นน้ำยาหล่อเย็นแล้วน้ำยาหล่อเย็นวันนี้ที่เราเลือกใช้ก็เป็นแบรนด์ของ
ไฮโดรซินคู่กับเสื้อเลยเอ้ย
ทีโอไฟเบอร์ อ๋อเฮ้ยกูใส่เสื้อมาพอดีเลย
ทีโอมันแดกไม่ได้
ใส่เสื้อพอดีเลย
เป็นของไฮโดรซินครับพี่กมลภู
แม่ใส่เสื้อพอดี ขอบพระคุณพี่กระมลภู
ทักไปใครสนใจในเพจไฮโดรซินหรือทักมาที่เพจพี่ก็ได้แล้วพี่จะจัดโปรโมชั่นจริงๆก็วันนี้พี่จะจัดโปรให้ทุกคนเลยนะเดี๋ยวรอท้ายคลิปจัดแถมดูไม่จบอด
อ
โอ
เออนีุ่
้ย
้
สีสวยอ่ะ
เออทำไมเป็นสีเขียวแบบเขียวแบบเขียวตอแหลมากเลยอ่ะ
สีเขียว เขียวเลยมันเป็นสีเขียว
โอ้ สองขวดไปเลย
อ่ะ
ต้องผสมหรือเปล่าอันเนี้ย
ไม่ต้องพี่ถามแล้วเติมเติมเพียวก็ได้แต่ถ้าผสมก็ได้แต่ถ้าเกิดให้ดีสุดก็เติมเพียวไปเลยเพราะว่าเขามีส่วนผสมของเขามาอยู่แล้วในนี้มันจะมีส่วนผสมของตัวไม่ให้เกิดสนิมด้วยนะพี่เขาบอกทำให้
เพียวเหรอ แลคโตบาซิลลัส
ทำให้เครื่องเราไม่เกิดสนิมอ่าโหเพิ่งจะเห็นเต็มๆระบบก็วันนี้
สวยสวยสวย
พอดี ดีแม็ก มันถึงรอบเปลี่ยนพอดีแล้วของเก่าที่ซื้อมาใส่
สวยสีสวย
ดีแม็ก มันไม่ดีไม่รู้ว่ามันเป็นมันเสื่อมสภาพหรืออะไรยังไงพี่เอาน้ำยาหล่อเย็นลงมาแล้วติดไฟเรียบร้อยนี่มาดูเดี๋ยวดูว่ามันจะเดือดตอนที่อุณหภูมิเท่าไหร่จะได้คลายข้อสงสัยสักทีว่าทำไมรถถึงต้องมีน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็รถทุกคันนะครับที่ใช้น้ำยาน้ำบาดาลน้ำก๊อกน้ำอะไรเติมที่บ้านตามต่างจังหวัดนะมีโอกาสถ่ายทิ้งซะแล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำถังอ่า
อืม
ไม่ได้
มันจะมันจะทำให้ไม่เป็นสนิมอุณหภูมิห้าสิบนะแต่ยังไม่มีอาการเม็ดฟองเลยนะ
เออ เออ
ตอนตอนที่เป็นน้ำเนี่ยห้าสิบเริ่มจะมีเม็ดฟองนะ
เออ นิ้วจุ่มมาดูดิ
มึงคิดว่าไม่ร้อนอ่ะ
เออเว้ยนิ่งว่ะ นิ่งว่ะพี่
แปดสิบก็ยังนิ่ง
โอ้ถึงอะไรอ่ะอันนี้ไม่ถึงน้ำ
ถึงนี่ ถึงก็ไม่รู้จะถึงยังไงละ นี่นี่ น้ำมันเริ่มมีมวลมวลแล้วแต่มันไม่นี่มันมันไม่มีฟองเห็นไหมเห็นไหมมันไม่มีอากาศแล้วหม้อน้ำอ่ะถ้ามันไม่มีฟองอากาศแรงดันในหม้อน้ำมันก็จะไม่เยอะ
อืม เออ เฮ้ย
ฟองนี่มันทำให้เกิดแรงดันอยู่แล้วไงมันจะเป็นไอน้ำไงแต่ตัวนี้มันไม่มีฟองมันก็จะไม่มีไอน้ำไม่มีแรงดัน
สุดยอด
เจ็ดสิบห้าไปแล้วว่ะยังไม่เดือดเลย
เออไม่เดือดเลยอ่ะน่าจะสามร้อยองศา
เจ็ดสิบห้าไปแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเดือดตอนเท่าไหร่นะนี่เฮ้ยเก้าสิบแล้วยังไม่เดือดเลย
เฮ้ย
ร้อยแล้วว่ะร้อยไปแล้ว ยังไม่เดือดเลย
เฮ้ยมหัศจรรย์ว่ะเฮ้ยน้ำยาใช้ดีว่ะเฮ้ยเฮ้ยยี่ห้ออะไรนะเฮ้ย
ไฮโดรซิน
ว้าว
อ่ะเริ่มเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
เริ่มเดือดที่หนึ่งร้อย
ดูเข็มสวิงเห็นไหม
เอาเป็นว่าเก้าสิบแปด
แต่มันยังเดือดเต็มไม่เต็มระบบนะมันขึ้นได้อีกนี่เดือดแล้ว
เข็มตัวนี้ขีดละห้าเออโอ้ยเดือดปื๋อเลย
เดือดเต็มระบบแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยกล้อง
น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน
น้ำเดือดเรามาแบ่งกันกิน
เออ
โอ้ยดูเดือดดิโอเคทุกคน
กูไม่รู้มีสารเหี้ยอะไรมั่ง
รู้แล้วนะเดือดช้ากว่าน้ำหน่อยเวลาเขาเริ่มเดือดเขาจะไม่มีฟองอากาศเล็กๆให้มันมีแรงดันเพิ่มในหม้อน้ำอ่ะ
อืม
สรุปได้เลยว่าน้ำยาหล่อเย็น
แตกต่างจริงๆด้วย
แตกต่างจากน้ำเปล่าทำให้เดือดช้าขึ้นแล้วก็ไม่เป็นสนิมในเครื่องยนต์เพราะว่าเขาผสมสารมาทำให้ไม่เป็นสนิมนะครับไม่เกิดสนิมนี่พี่ก็ไม่เคยได้ทำการทดลองหรอกน้ำยาหล่อเย็นอ่ะ
อยากจะรู้
งงเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมรถกูต้องเติมน้ำยาหล่อเย็นกูเติมน้ำเปล่าไม่ได้เหรอเออ
ของถ้าเราจะใช้เองเราก็ต้องรู้ฮะ
ทีนี้ ได้รู้แล้ว
อืม
ต่อไปก็มาทำการถ่ายน้ำมันหม้อน้ำไอ้น้ำยาหม้อน้ำมาดีกว่าหม้อน้ำเวลาถ่ายก็รอให้เครื่องเย็นนะอย่าเปิดตอนร้อนนะเพราะเดี๋ยวแล้วมันเย็นแล้วเปิดหม้อน้ำเห็นไหมนี่รถคันนี้ใช้น้ำยาหล่อเย็นแต่เป็นตามตลาดทั่วไปสนิมแม่งแดกฝาเลยเวลาถ่ายก็ง่ายๆใต้หม้อน้ำมันจะมีจุกเปิดน้ำทิ้งเราปล่อยน้ำทิ้งไปเลยแล้วก็สำหรับพี่นะพี่ปล่อยน้ำทิ้งแต่บางคนอาจจะเอาสายยางมาต่อไล่ระบบล้างอีกแต่พี่ไม่ล้างแล้วพี่ปล่อยทิ้งแล้วพี่เติมน้ำยาหล่อเย็นเข้าไปเลยเพราะว่ารถคันนี้มันมีหล่อเย็นอยู่บ้างแล้ว โอเคจุกใต้หม้อน้ำ อ่า
เหลียบอ
ได้แล้ว
ไหนอะเห็นน้ำไหลเลย
ยังกำลังเริ่มไหล
อ๋อเก่า น้ำน้อยจัง
เปิดหม้อน้ำเนี่ย กูว่าทำไมน้ำมันน้อยจัง เห็นไหมมันมีจุกใต้หม้อน้ำแบบนี้ถอดออกมาครับแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งแล้วเดี๋ยวพอเวลาน้ำมันหมดแล้วก็ปิดจุกแล้วก็เติมน้ำยาหล่อเย็นลงไปเลย
ระหว่างนี้เราก็เติมไล่ได้เลย
ไม่ได้เปลือง
ได้เหรอ พี่ไปชนอะไรมาครับเนี่ย
ทำไมเหรอ
ว่าน้ำแตกครับพี่
อ๋อเงี้ยงเหรอ เฮ้ย
แล้วเราก็ใส่เข้าไป
อ่ะเสร็จแล้วเราก็เติมเข้าไปเลย
ง่ายจังวะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปลองก่อน
ต้องลอง
เติมลงไปเลยครับ
มันวิ่งเร่งไม่ออกเลยอ่ะมันวิ่งได้ประมาณนั้นแหละถ้า
แปดสิบ
แปดสิบมีแรงไหมหรือก็วิ่งได้ย่านแปดสิบมีแรงแต่
ไม่มี ไม่มีแรง
เหยียบไม่ได้แล้ว
โอ้โหไงมันเขียว
อ้าวแล้วไอ้นี่ตั้งเยอะตั้งแยะแกะอันใหม่มาเนี่ย
ก็มันไม่พอหรอกแค่นั้นนะ
อืมสามขวดนี่นะ
อันนี้ใส่ล้วนเลยผสมน้ำป่ะ
เพียว
อืม
อ๋อเขาให้ใส่เพียวเลยเหรอ
โอ้ อ่าโอเค เนี่ยเรียบร้อยแล้วโดนไปทั้งหมดหกลิตรเดี๋ยวจะเอาถังนี้ออกมาเทน้ำทิ้งแล้วก็เติมเพิ่มไปลองถ่ายดูนะครับที่บ้านอะว่ามันเป็นยังไงอ่ะทุกคนที่พี่ทิ้งไว้ว่าตอนต้นคลิปว่าถ้าดูจบจะมีกิจกรรมสนุกสนุกให้ทุกคนเล่นใช่ไหมง่ายๆเลยเพียงแค่ทุกคนนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วบอกมาว่ารถคาริเบียนของพี่ซื้อมาในราคาเท่าไหร่พี่จะปิดอ่ารับคอมเมนต์ตอนหกโมงเย็นวันที่สิบแปดมกรานะแล้วเดี๋ยวพี่จะจับฉลากประกาศผลตอนสองทุ่มของรางวัลก็จะมีน้ำมันเครื่องหนึ่งชุดสำหรับคนที่พี่จับฉลากได้เดี๋ยวพี่ทักไปถามว่าใช้รถรุ่นอะไรน้ำมันเครื่องอะไรเป็นเกมสนุกสนุกอยากแจกของ เอฟ ซี เรื่องของเรื่องน้ำมันเครื่องที่แจกก็เป็นน้ำมันเครื่องไฮโดรซินรางวัลที่หนึ่งนะรางวัลที่สองก็จะเป็นชุดทำความสะอาดรถยนต์แล้วก็รางวัลที่สามเป็นน้ำยา Crazy Car นะครับผมอย่าลืมนะมาร่วมสนุกมาเล่นเกมกันครับผมช่อง Chuchat Crazy Car โอเคครับไปครับวันนี้ไปครับวันนี้ครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมแล้วเดี๋ยวมาดูว่ามีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกทำกันอีกนี่ครับแล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ของไฮโดรซินครับผมวันนี้ไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย